สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง และในคลิปนี้เราจะมาส่องฤทธิเดชของแอ๊บแบ๊วนะฤทธิเดชของมือที่3ที่สร้างความวุ่นวายปั่นป่วนหัวจิตหัวใจให้กับคนรักเก่าของคุณในช่วงส่งท้ายปี 2568 ต้อนรับปีใหม่ เรามาดูมือที่3ทำอะไรให้กับคนรักเก่าของคุณปวดหัวนะคะและก็ต้องคิดถึงคุณเลย ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์นะคะ ลัคนาราศีที่โดดเด่นรักสามเศร้า เราหลายๆคน เป็นของขวัญปีใหม่ให้หลายคนหลายท่านนะคะหากคุณมาฟังคลิปนี้แล้ว <laughs> ฟังเพื่อความสะใจ นะฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ นะคะทุกคนเนี่ยมีกรรมเป็นของตัวเองเนาะเราอย่าสะใจนะ <laughs> นะคะเดี๋ยวเราจะเป็นเวรเป็นกรรมนะคะ บางคนบอกแม่หมอพาหนูหัวเราะทำไมคะ <laughs> นึกถึงหัวข้อนี้นะจะมาส่องดูซิว่าฤทธิเดชของนางพญามือที่3นะจะทำให้คนรักเก่าของคุณเข็ดขยาดเข็ดหลาบนะคะที่เลือกความสัมพันธ์ผิดเป็นอย่างไร สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำแอริสราศีเมษธาตุไฟซักเซเตเรียสราศีธนูชาธาตุไฟเซเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟยูเรนัสธาตุลมมิถุนตุกุมซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ แคปิคอนราศีมังกรธาตุดิน มูนราศีมีนราศีกรกฎตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาเรา2 3คนมี8 20 1 13 9แล้วก็10 14แล้วก็19นะคะจบคลิปนี้ก็จะไปดูดวงลูกดวงนะสมาชิกที่จองคิวไว้นะคะ1คิวตอนเย็นเนาะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่องนะคะฟังเพื่อความบันเทิงนะคะใดๆแล้วเราก็อ่านตามหน้าไพ่นั่นแหละนะคะสิ่งใดไม่ดีก็ไม่ต้องรับเอาไปสิ่งใดดีๆเนี่ยนะคะก็เก็บเอาไว้ นะเรามาตรวจสอบพลังงานดวงของคุณส่งท้ายปีกันดีกว่าว่า ในเมื่อนะคะชีวิตของ คนรักของคุณกับมือที่3เขาเลือกกันแล้วอ่ะชีวิตเขาเป็นแบบนั้นอ่ะชีวิตเขาไม่ดีแล้วชีวิตของคุณดีดียังไงนะคะเพราะว่า เมื่อเราได้รับผลกรรมนะ จากคนอื่นเขาทำเราไว้ นะฉะนั้นเมื่อเราได้ชดเชยบาปกรรมที่ เคยสร้างไว้ในอดีตชาตินะคะชาตินี้ก็ไม่รู้ นะไปทำเวรทำกรรมอะไรให้เขาเขาถึงตามมาทวงคืนเนาะฉะนั้นสิ่งดีๆต่อจากนี้เป็นต้นไปนะจะส่งผลกับท่านสมาชิกที่มาเจอคลิปนี้นะคะรักสามเศร้า เราหลายๆคนพลังงานของคุณจะเป็นอย่างไรเมื่อคุณชดใช้ให้กับคนรักเก่าของคุณและมือที่3แล้ว เดี๋ยวแม่หมอก็จะขออนุญาตหยุด1วัน <laughs> ในช่วงของปีใหม่นะคะ ก็จะมีการไปทำบุญ นะปีใหม่กับลูกสาวนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันดีกว่าเห็นไหม ไพ่ยังสนับสนุนคุณเลยอ่ะ ไพ่ยังบอกว่าคุณเนี่ยเป็นเพชรเป็นแหวนเพชรที่เลอค่าเป็นคนที่เลอค่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนที่เปรียบเทียบได้กับเพชรนะแกร่งนะกว่าที่จะแบบเจรไนมาเป็นเหลี่ยมนะมาแวววับ วิ่งวับนะคะเป็นประกายมาได้เนี่ยนะก็ผ่านการเจรไน ผ่านการที่แบบทำให้โดดเด่น นะผ่านในเรื่องของบททดสอบของชีวิต นะบทเรียนของชีวิตมามากมายจนกลายเป็นแหวนเพชรอันเลอค่าล้ำค่านะเปรียบในเรื่องของความรู้ความสามารถเปรียบในเรื่องของประสบการณ์เปรียบในเรื่องของบททดสอบในชีวิตวิบากกรรมต่างๆที่ทำให้ตัวของคุณเนี่ยนะหลอมมาเป็นสิ่งมีค่านะเป็นคนที่มีคุณค่าเป็นคนที่ทรงเกียรติทรงคุณค่านะคะกว่าที่จะแบบเรียกว่า ประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้เนาะนะคะฉะนั้นต้องยอมรับนะคะ ขอบคุณประสบการณ์ขอบคุณปัญหาขอบคุณวิบากกรรมขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ตัวของคุณเนี่ยยึดมั่นถือมั่นในความถูกต้องในความดีงามบุญกุศลหนุนนำดวงชะตาเข้าวัดปฏิบัตินะทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลคุณมีเนื้อคู่ของคุณนะคู่ที่จะเหมาะสมกับคุณคือคู่บุญคู่บารมีนะคะฉะนั้นคุณอาจจะไปเจอกันใน การทำบุญก็ได้หรือว่าจะเจอกันในช่วงเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะนำคุณกับเขามาเจอกันนะคะใครที่ไม่ใช่ก็ต้องออกไปจากชีวิตฉะนั้นคนรักเก่าคุณเนี่ยไม่ใช่คู่บุญของคุณนะคะเป็นคู่กรรมนะคะที่จะทำให้คุณไปเจรไนนะคะไปเจอบททดสอบของชีวิตนะต้องขอบคุณพวกเขานะคะทั้งมือที่3และคนรักเก่าของคุณนั่นแหละนะคะ และตอนนี้เวลานี้บางคนบางท่านเนี่ย ประสบการณ์ชีวิตก็สอนให้ตัวของคุณนะคะได้สร้างสม นะคะในเรื่องของบุญกุศลได้มีทรัพย์สมบัติได้มีเงินทองได้มีสิ่งที่คุณต้องการ นะคะแต่คุณก็ยังมีความระแวงบางคนท่านเนี่ยคืออาจจะยังไม่ใช่วัยชราแหละเป็นวัยที่เหมือนกับว่าวัยกลางคนวัย40มันก็ยังพอที่จะแบบสาวๆอ้อๆนะคะยังพอที่จะมีคนเข้ามาหาเข้ามาจีบนะยิ่งมีความ แก่มาเท่าไหร่นะคะ40เนี่ยยังไม่แก่เนาะนะคะเหมือนกระดังงาลนไฟนะก็จะมีคนที่แบบเข้าหาคุณแต่คุณกลัวในเรื่องของการที่จะมีคนเข้ามาหวังผลประโยชน์จากคุณนะคะบางช่วงเวลาเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องรอคอยนะคะมันอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จเลยซะทีเดียวแหละแต่มันมีโอกาสของมันนะคะฉะนั้นต้องรอไปก่อน นะหลายคนหลายท่านเนี่ยนะอยู่ในช่วงของการรอคอยคิดว่าเมื่อไหร่เราจะประสบความสำเร็จสักที นะคะ แต่ก็รอไปก่อนนะ เดี๋ยวมานะคะความสำเร็จความสุขและตัวของคุณเนี่ยมีพลังงานของความเป็นคุณแม่ที่ดีนะคะ โดยเฉพาะพ่อม่ายแม่ม่ายนะที่มีหัวใจของการเป็นคนที่รักลูกนะรักคนในครอบครัว นะคะมีความอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ แต่ก็ยังมีความที่แบบมันอาจจะไม่ได้ support ดูแลลูกเต็มที่นะคะ แต่ความดีของคุณความอบอุ่นของคุณ ก็ยังอยากจะมีคนเข้าหาเข้าใกล้หรือว่าเรียกร้อง ให้คุณเอาอกเอาใจนะมีคนงอนคุณด้วยนะ ถ้าแบบคุณมีคนคบมีคนคุยมีคนจีบนะเขางอนคุณก็โกรธคุณ นะเขาหันหลังให้กับคุณนะแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็จะกลับมาขอโอกาส ขอคืนดี ขอโทษ ขออภัยคุณนะอยากจะมามอบความรักให้คุณแหละนะคุณเป็นคนที่แบบคือไม่ยึดติดอยู่กับความรักนะคะคุณเป็นคนที่เกิดมาเพื่อให้ เกิดมาที่จะมอบความรักที่บริสุทธิ์และจริงใจให้กับคนอื่น ไม่หวังผลตอบแทนใดๆ ฉะนั้นความรักของคุณจึงเหมือนกับเรียกว่าเปลี่ยนไปด้วยของการที่คือล่องลอยไปในตามน้ำเลยอะนะคะ ไม่หวังผลอะไรเลยนะ แต่คุณจะให้ นะให้เท่าที่คุณจะให้ได้ นะให้จนแบบไม่หวังอะไรนะให้เขาไปมีความสุขอารมณ์นี้นะและตัวของคุณเนี่ยก็มีในเรื่องของรายได้ มีเรื่องของการเงินนะที่ทำอาชีพเกี่ยวกับออนไลน์โซเชียลไขว่คว้าเงินในอากาศนะคะที่เขาพูดกันอะบ้านฟ้าบ้านแดงบ้านดำได้หมดเลยนะเป็นคนที่เรียกว่าประสบความสำเร็จ นะคะบางครั้งนะคะตัวของคุณก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย แม้จะไม่มีใครมา support ไม่มีใครมาดูแล ไม่มีใครมาสนใจนะคะแต่คุณก็นะคะมีจิตใจที่เข้มแข็ง หรือแม้กระทั่งพลังงานของคู่รักคนรักของคุณเนี่ย เวลาที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วย เขาจะคิดถึงคุณทันทีเลย คิดว่าคุณเนี่ยจะเป็นคนที่อยู่เคียงข้างเขาเอาอกเอาใจเขานะคะ คุณจะไม่ทิ้งเขาไปไหนอารมณ์เนี่ยนะคะ นี่คือพลังงานของคุณเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า มือที่สามสร้างความวุ่นวาย ให้กับชีวิตของคนรักเก่าของคุณยังไงนะคะ สร้างความปั่นป่วน <laughs> ช่วงปีใหม่ยังไงนะ ปีใหม่เขาไม่ได้มีชีวิตที่สงบสุขนะ ปีใหม่เขาก็นะจะมีการตามหึงตามหวงนะ ตามเช็ดตามล้างวีรกรรมของกันและกันอยู่นะคะ มาดูซิ มือที่สามเนี่ยนะคะ สร้างความวุ่นวาย สร้างความปั่นป่วน ปวดหัวกวนประสาทคนรักเก่าของคุณยังไง จนทำให้คนรักเก่าของคุณเนี่ยคิดถึงคุณนะคะ แล้วก็มีการล้างไพ่แล้วก็มีการที่แบบไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสีใคร นะคะ เราอ่านตามหน้าไพ่เลย นะก็จะยกตัวอย่างสถานการณ์เหตุการณ์ที่แบบ น่าจะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยนะคะ มาดูซิว่าพลังงานของมือที่สามเป็นยังไง เรามาส่องสถานการณ์ก่อนนะคะ สถานการณ์ชีวิตปัจจุบันนี้มีเหตุการณ์ มีเรื่องราวอะไรที่ยังเป็นปัญหาคาราคาซัง ของคนรักเก่าของคุณและมือที่สามอยู่ ปัญหาคาราคาซัง วิ มือที่สามหรือว่าคนรักเก่าคุณเนี่ยมีการเดินหันหลังให้กันแล้วนะมีการแยกทาง มีการที่แบบคือไม่สนใจแล้วนะคะจะเป็นภรรยาจะเป็นสามีกันแต่ก็คือแบบต่างคนต่างอยู่แล้วอะต่างคนต่างแยกย้ายไปทำมาหากินนะคะแล้วก็เหมือนกับมือที่สามเนี่ยเขาก็พยายามที่จะตะล่อมตะล่อมคนรักเก่าคุณนะ พยายามที่จะอ้อยพยายามที่จะ เรียกร้องความสนใจจากคนรักเก่าคุณเนี่ย The Strength นะเพราะว่ามือที่สามเขาอาจจะมีคำพูดคำจาที่โน้มน้าวจิตใจคนรักเก่าคุณให้เชื่อฟังได้ขนาดสิงโตยังสยบอะนะคะก็พูดประมาณที่แบบเหมือน นะคะถ้าคิดถึงกันก็มาหากันนะนะคะ ติดอย่าลืมติดไม้ติดมือเอาของฝากของขวัญมาด้วยนะอารมณ์เนี้ยหรือว่าถ้ามีปัญหาอะไรนะ เรียกให้ฉันช่วยเหลือได้นะอารมณ์นี้นะคะเพราะว่าคนรักของคุณไปแต่ตัวเนี่ยไปแต่ไม้คทาไปแต่หน้าที่การงานเสื้อผ้าหน้าผมนะคะทรัพย์สมบัติเงินทองไม่เอานะคะไม่เอาจากมือที่สามเลยแต่ไปเลยนะคะแต่เขาก็มีอาชีพการงานเขาอยู่ แต่ นะคะมือที่สามเหมือนกับว่าหน้าที่จะ คืออดทนไม่ไหวอะนะคะกลัวแต่ตัวเองจะเสียตำแหน่ง กลัวแต่ตัวเองน่ะจะไม่ได้เป็น The Empress แล้วนะก็เลยมีการที่แบบคิดหาวิธี นะที่จะทำให้คนรักเก่าคุณเนี่ยกลับมาเหมือนกับ มามองเขาเป็น The Empress เหมือนเดิมอะนะคือจะมอบความสุขให้กับคนรักเก่าคุณคิดหาวิธีหาแผนการที่จะให้เปลี่ยนใจคนรักเก่าคุณเนี่ยคนรักเก่าคุณก็ไม่ได้สนในเรื่องของเงินทองไม่ได้สนในเรื่องของทรัพย์สมบัติใดๆเลยนะเพราะว่าคนรักเก่าคุณ น่าที่จะมีความรู้สึกเหมือน โกรธโมโหนะคะหรือว่ารู้สึกว่า ทนไม่ไหวแหละอยู่ต่อไปไม่ได้แล้วอารมณ์เนี้ยคือไม่ได้รักไม่ได้ชอบแหละไม่ได้สนใจไม่ได้เชื่อฟังมือที่สามแล้ว นะคะประมาณที่เหมือนกับว่าคือไปหาความสัมพันธ์ใหม่ดีกว่านะคะแต่ก็ยังไม่ทิ้งนะยังไม่ทิ้งมือที่สามนะยังถือถ้วยอยู่ยังมีความ เสียดายยังมีความห่วงใยยังมีความผูกพันกันอยู่นะคะแต่ก็คืออยากจะไปมองหาความรักที่ดีกว่านะคะแต่ถ้าแบบว่าไปหาไม่ได้แต่อาจจะกลับมาก็ได้นะก็ยังเหมือนกับให้มือที่สามเนี่ยเป็นตัวสำรองนะคะประมาณนี้เลยสถานการณ์เหตุการณ์ นะคะก็ยังไม่มีการเลิกขาดหย่าขาดยังมีการไปไปกลับกลับอยู่นะคะหรือว่าถ้าแบบว่าเดือดร้อนอะไรก็อาจจะมีการพูดคุยนะขอคำปรึกษาขอคำแนะนำจากมือที่สามหรือว่านะมีการให้เงินให้ทองนะหยิบยืมเงินกันอยู่นะช่วยเหลือกันบางเรื่องนะคะหิวข้าวเหรอมากินข้าวที่บ้านก่อนได้นะหุงข้าวไว้เยอะเลยทำกับข้าวไว้เยอะเลยมากินก่อนนะแล้วคนรักเก่าคุณก็ไป นะคะ ไปแล้วอะไรไปหลงคารมมือที่สามนอนค้าง นอนค้างแล้วมีอะไรกัน โป๊ะชึงชึงโป๊ะชึงชึงนะคะ นั่นแหละนะคะ ก็หลงในเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมมารยาของมือที่สามไปนะคะแต่พอคิดได้อีกทีนึงนะคะ ก็เรียกว่า ใส่รองเท้านะคะ รีบบึ่งออกจากบ้านทันทีเลย <laughs> คิดได้นะคะ คิดได้ก็สายไปเสร็จแล้วมือที่สามเนี่ยนะคะละเลงความที่แบบ ทำให้คนรักเก่าคุณลุ่มหลงไปแล้วนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มือที่สาม ทำให้คนรักเก่าของคุณนะมีชีวิตที่วุ่นวาย มีอารมณ์ที่หงุดหงิดนะไม่มีความสุขในช่วงของปีใหม่ มือที่สามเขาจะทำอะไร มือที่สามเขาติดต่อเขาพูดคุยนะคะ เขาติดต่อพูดคุย คนรักเก่าของคุณไม่ได้นะ หรือว่าควบคุม นะคะควบคุมหรือว่าสั่ง บอกให้คนรักเก่าคุณเนี่ย โทรหาหน่อย ตอนนี้โทรหาฉันด้วย ติดต่อฉันด้วย ส่งข้อความมาด่วน ตอบข้อความฉันด่วนอะไรเงี้ยนะคะ บังคับให้คนรักเก่าของคุณทำแต่คนรักเก่าของคุณไม่สน <laughs> หันหลังให้เลย ฉันไม่ตอบมีอะไรไหม ฉันไม่โทรหามีอะไรไหมฉันไม่ไปหามีอะไรไหมอารมณ์เนี้ยนะคะ มือที่สามมีการที่แบบสั่งหรือว่าบอกให้คนรักเก่าคุณเนี่ยมาหาฉันหน่อย ติดต่อมาหาฉันหน่อย หรือว่าทักข้อความตอบแชทฉันเดี๋ยวนี้เลยนะโทรมาหาฉันเดี๋ยวนี้เลย ฉันมีเรื่องจะคุยด้วยนะคะเอาเงินมาให้ฉันด่วนอารมณ์นี้นะคะ แล้วคนรักเก่าคุณบอกว่าโหยมันไกลอะ ไกลกันเหลือเกิน ไปไม่ไหวหรอก เปลืองน้ำมัน เดี๋ยวโอนให้เดี๋ยวโอนให้อารมณ์เนี้ยนะคะอารมณ์ที่แบบฉันไม่ไปได้ไหม ทำไมต้องไปฉันโอนให้แล้วทำไมฉันต้องไปอารมณ์นี้มือที่สามบอกไม่ยอมเธอต้องมาด้วยตัวเธอต้องมานะ <laughs> คนรักเก่าคุณบอกไม่ไปหรอกมันไกล นะเปลืองน้ำมันฉันโอนให้เดี๋ยวฉันโอนให้ มีแค่นี้แหละมีอยู่500เอาไปใช้ก่อนอารมณ์นี้นะคะก็แบบคือหงุดหงิด มือที่สามหน้าที่เหมือนกับว่าบังคับให้คนรักของคุณไปเพราะอะไรเพราะมือที่สามต้องการใช้ The Devil นะคะครอบงำ นะจิตใจของคนรักเก่าคุณมาฉันกำลัง <laughs> เซียน มือที่สามฉันกำลังเซียนมาเดี๋ยวนี้แล้วเนาะเฮ้ยประจำเดือนฉันจะมาด่วนเลยมาด่วนอารมณ์นี้นะคะแต่คนรักเก่าของคุณบอก ฉันไม่ไปอ่ะ คือของเก่าอ่ะนะน้ำพริกถ้วยเก่าอ่ะยังไงมันก็เก่าอ่ะอารมณ์นี้นะคนรักเก่าของคุณเนี่ยคือเบื่อเริ่มที่จะเบื่อนะเริ่มที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยมือที่สาม มันใช้เหลี่ยมเดิมว่ะมันใช้ลูกไม้เดิมเพื่อที่จะผูกมัดเขาในช่วงของปีใหม่นะคะพอมันเหมือนกับว่ามันไปกินเลี้ยงกับเพื่อนแล้วใช่ไหมมันไปเฉลิมฉลองกับเพื่อนแล้วนะมันดื่มจนเมาไม้แล้วมันก็เซียน แล้วมันก็เซียนแล้วมันก็แบบหาที่ลงไม่ได้แล้วมันก็เรียกคนรักเก่าคุณไปคนรักเก่าคุณบอกไม่ไป ฉันรู้ว่าเธอจะทำอะไรฉัน ถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นเนี่ยไปไหม <laughs> นะขอถามท่านสมาชิกที่เป็นผู้ชายคนอื่นคุณจะไปไหมมือที่สามเซียนมากเลยนะขอบอกมือที่สามจะจัดเต็มจัดหนักคุณเลยแหละนะจากที่เขาแบบเฮ้ยเขาเก้าเหรียญน่ะนะเขามีเงิน เขาแบบไม่ได้ง้อเงินคุณน่ะแต่สิ่งที่เขาต้องการคือร่างกายของคุณ ขอหัวเราะแป๊บนึง ทุกคนขอหัวเราะแป๊บนึงนะ <laughs> เขาต้องการร่างกายของคุณค่ะเขาไม่ได้ต้องการเงินของคุณนะคะ นะคะถ้าคุณไปเนี่ย เรียกว่าโป๊ะชึ่งชึ่งชึ่งโป๊ะชึ่งชึ่งเลยอารมณ์นี้เพราะมือที่สามจะถึงเป้าหมายทันทีเพราะเขาจะจัดหนักจัดเต็มคุณ นะเขาจะรื้อฟื้นความหลังกับคุณ นะคะเขาอยากจะกลับมาเป็น The Empress ของคุณนะแล้วเขาก็จะไปประกาศบอกคนอื่นนะเนี่ยเห็นไหมปีใหม่อ่ะ ปีใหม่คนรักเก่าของฉันสามีเก่าของฉันยังกลับมาหาฉันเลยกลับมาแซบกับฉันเลยเขาจะประกาศบอกเลยนี่คือแผนการอันแยบยลของมือที่สามนะคะนางเตรียมตัวไปแล้วนะเพราะว่านะแต่นางไม่ได้ปล่อยให้ท้องนะ The Empress กลับหัว นางน่าจะเข็ดขยาดแล้วแหละว่าเฮ้ยไม่ควรมีลูกนะเศรษฐกิจแบบนี้และแผนการนะคะของมือที่สามที่ทำให้คนรักเก่าคุณเนี่ยปวดหัวมากเลยปีใหม่นะคะเพราะสิ่งที่มือที่สามต้องการคืออะไรนะคะคือพูด ข่มขู่ ให้คนรักเก่าคุณเนี่ยมาชนแก้วกับฉันด่วน เนี่ยมาชนแก้วกับฉันฉันจะพาไปแนะนำกับเพื่อน นะพาฉันไปเที่ยวด้วยพาฉันไปเฉลิมฉลองด้วยฉันจะพาไปแนะนำกับเพื่อนสังคม นะคะจะบอกกับคนอื่นนะจะบอกกับเพื่อนๆเลยว่าเธอกับฉันเนี่ยกลับมาคืนดีกันแล้ว กลับมาเป็นครอบครัวกันแล้วหรือเปล่าอารมณ์นี้ให้นะคะประชาชนให้เพื่อนให้สังคมเนี่ยรู้เลยนะคะว่าเราสองคนกลับมาคืนดีกันเป็นครอบครัวกันแล้วจะได้ประกาศบอกปีใหม่เลยนะคะแต่คนรักเก่าคุณบอกรู้ทัน กูไม่ไป คนรักเก่าคุณบอกกูไม่ไปเว้ย <laughs> นะแม้จะเหมือนกับฝืนอยู่ในใจอะนะคะมันมีความที่แบบต่อต้านอยู่ในใจไม่ไปนะคะเพราะคนรักเก่าของคุณไม่ได้รู้สึกรักไม่ได้รู้สึกคิดถึงมือที่สามเลยไม่อยากจะเห็นขี้หน้าไม่คุยด้วยอาจจะมีการปิดการสื่อสารมีการบล็อกในช่วงของปีใหม่ บล็อกโซเชียลบล็อกการสื่อสารนะคะบล็อกทุกช่องทางนะคะเหมือนไม่มีใครแหละนะคะแต่อยู่เงียบๆอยู่คนเดียวนะคะแล้วก็ไม่อยากจะเหมือนกับไปเจอมือที่สามเพราะรู้แผนการของมือที่สามฉันต้องเสียตัวแน่ๆ <laughs> อารมณ์นี้นะคะ ก็มีการบล็อกการสื่อสารเนาะไม่พูดไม่คุยไม่ติดต่อ มือที่สามทำให้คนรักเก่าคุณนะหงุดหงิดนะวุ่นวายหัวใจไม่มีความสุข เรื่องอะไร เพราะ มือที่สามต้องการที่จะ พูดหรือว่าทำให้เพื่อนให้สังคมนะคะ ได้รู้ได้เห็นว่าฉันยังอยู่นะ ฉันยังเป็นภรรยายังเป็นสามีของคนรักเก่าของฉันอยู่นะ อารมณ์นี้นะคะ แม้จะมีคนอื่นๆเข้ามาจะเป็นตัวจริงหรือว่าเป็นตัวสำรองเป็นตัวไหนๆก็ตาม แต่ฉันต้องยืนหนึ่งนะคะ มือที่สามทำตัวเหมือนกับว่า นะคะ เขาจะมีตัวจริงหรือว่ามีความสัมพันธ์ใดๆนะ ประมาณที่แบบสิ่งที่มือที่สามต้องการประกาศให้โลกรู้ ประกาศให้เพื่อน ให้สังคมนะของคนรักของคุณรู้เนี่ยคือการแสดงออกความหึงความหวง ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะ เนี่ยเห็นไหมต้องการประกาศในด้านของโซเชียล นางจะมาหาคนรักเก่าของคุณ แล้วก็จะถ่ายรูปคู่กับคนรักเก่าของคุณ แล้วก็โพสต์ลงโซเชียลนะคะใครเอ่ยใครกลับมาแล้ว ใครกลับมาเป็นครอบครัวกันแล้วจ๊ะ นะประมาณนี้เลยทำให้เหมือนสกัดกั้นดาวรุ่งอะดาวรุ่งที่จะโผล่มานะจะแท็กคนรักเก่าของคุณนะถ่ายรูปลงโซเชียลฉันยังเป็นตัวจริงอยู่นะจ๊ะใครหน้าไหนก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาแทนที่ฉันได้อารมณ์นี้เลยมือที่สามนะคะเหมือนคนรักเก่าของคุณเนี่ยอาจจะไปมีความสัมพันธ์อื่นหรือว่าเปิดใจให้กับคนอื่นหรือว่าอาจจะมีคนที่รู้สึกอยากจะกลับมาอย่างเช่นคุณก็ได้ นะคะเหมือนมือที่สามพยายามที่จะประกาศให้คุณรู้หรือว่าทำประชดประชันคุณน่ะให้คุณรู้ว่าเฮ้ยมือที่สามยังอยู่กับคนรักเก่าของคุณอยู่นะอารมณ์นี้นะคะแต่ไม่สำเร็จเพราะอะไร เพราะคนรักเก่าของคุณ นะคะน่าที่จะมีการที่แบบเหมือน โซเชียลของเขา นะมีการปิดกั้นก็ได้นะ มีการที่เหมือนกับว่า อาจจะไม่มีคนสำคัญอยู่ในโซเชียลของเขาเลย นะเพราะว่าเขาไม่ประกาศ เขาไม่ได้ประกาศให้คนอื่นรู้ว่าเขากำลังคบหาดูใจกับใครหรือแม้กระทั่งคุณ เขาก็ไม่แสดงออกว่าเขาเนี่ยจะกลับมาหาคุณนะเพราะกลัวว่ามือที่สามจะมาแหกอกคุณมือที่สามโคตรหึงอะนะมือที่สามโคตรเกลี้ยกล่อมมือที่สามโคตรที่จะแบบเรียกว่า หวงคนรักเก่าของคุณมากเลยนะ จึงทำให้คนรักเก่าคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะคือจะทำอะไรแต่ละอย่างนะคือจะคบจะคุยจะสานสัมพันธ์กับใครแต่ละอย่าง จะปิดเงียบนะคะถ้าแบบจะจริงจังกับใครนะอย่างเช่นคุณถ้าคนรักเก่าคุณเนี่ยจะกลับมาหาคุณ คนรักเก่าคุณจะไม่เปิดเผย ความสัมพันธ์ใดๆกับคุณเลยเพราะมือที่สาม จะมาแหกอกเขาแน่นอนหรือว่ามาแหกอกคุณแน่นอนเห็นไหมคนรักเก่าคุณเนี่ยคือเขาจะทำอะไรแต่ละอย่างเขาระวังตัวมากเลย กับการที่แบบจะไปคบใครจะไปสานสัมพันธ์กับใครเพราะมือที่สามเนี่ยคอยที่จะตามราวีเขาตลอดตามหึงตามหวงเขาตลอดนะคะเพราะมือที่สามเนี่ยอยากได้ทุกอย่างจากคนรักเก่าของคุณมากๆนะอยากได้ทั้งเงินอยากได้ทั้งตัวนะคะคือเขาแบบไม่ยอมปล่อยอะนะ มือที่สามโหดเหี้ยม แต่คนรักเก่าคุณบอกว่าไม่เป็นไร ฉันปรึกษาเพื่อนฉันมาดีแล้ว เพื่อนฉันบอกว่าให้จบให้เลิกให้หยุดคุยนะคะ หยุดคุยไปเลยบล็อกโซเชียลไปเลยนะคะ อารมณ์นี้มีการที่แบบเพื่อนของคนรักเก่าคุณบอกให้บล็อกโซเชียลของมือที่สามไปเลย ห้ามรับเป็นเพื่อน นะ ถ้าแบบอยากจะมีความสัมพันธ์ใหม่ ถ้าอยากจะมีทางเลือกตัวใหม่ นะคะ ต้องบล็อกคนเก่าจบยุติเห็นไหม The Judgment ไพ่ของการยุติการพูดคุย การตกลงการเจรจากับมือที่สามซะ แล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองเจอคนใหม่ เพราะเวลาที่ผ่านมานะคะ มันคือบทเรียนนะ มันคือความเจ็บปวดความเสียใจที่มือที่สามทำให้คนรักเก่าคุณเนี่ยเจ็บปวดมากนะ แก ถ่มน้ำลายลงพื้นแล้วแกยังจะเอามาอมอีกเหรอ เอามากินอีกเหรอ เพื่อนก็บอกแบบนี้นะ ไปเจอคนใหม่ดีกว่าไหม ไปเจอคนที่ใช่ คนที่ดีกว่าดีกว่าไหม คนที่ไม่ได้หวังอะไรจากแก นะคะ ก็ได้รับคำแนะนำจากเพื่อน ให้ตัด ความรู้สึกนะคะ ความคาดหวัง ตัดความรักความผูกพันจากมือที่สามซะ แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ซะ แกมีโอกาสเลือกเชื่อฉัน เพื่อนบอกนะ เพื่อนแนะนำให้คนรักเก่าของคุณนะคะ ได้เปิดใจ The Tower คนรักเก่าของคุณก็เลยตัดสินใจจะจบความสัมพันธ์กับมือที่สาม โดยที่ทำให้มือที่สามได้รู้เลยว่าเธอไม่มีสิทธิ์ในตัวของฉันอีกแล้วนะ เธอไม่มีสิทธิ์ในอาชีพการงานของฉันอีกแล้วนะ เธอไม่มีสิทธิ์นะที่จะมาติดต่อญาติพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าจะไปฟ้องญาติพ่อแม่พี่น้องของฉันอีกแล้ว เธอไม่เกี่ยวอะไรกับฉันแล้ว ฉันไปเริ่มต้นใหม่แล้ว นะ อาจจะมีการตัดสินใจจบอย่าเลิกนะคะ หรือว่าตัดขาดประกาศบอกคนอื่นว่า คนรักเก่าคุณเนี่ยไม่เกี่ยวข้องอะไรกับมือที่สามอีกแล้ว แต่มือที่สามก็พยายามที่จะติดต่อนะคะ พูดคุยกับคนรักเก่าคุณ ก็ทำให้คนรักเก่าคุณรู้สึกว่าคือมันต้องทำอะไรสักอย่างอะถ้ามันไม่ยุติในเรื่องของกฎหมาย ถ้าไม่ได้ยุติในเรื่องของการที่แบบคือตัดสินใจอะเด็ดขาด ถ้าเขาไม่กลับไปหามือที่สามเลยอะมันก็จบนะคะ เพราะ เขายังให้ความหวังมือที่สามอยู่ ยังมีการติดต่อ มีการพูดคุย ยังมีความที่แบบมีลูก มีบ้าน มีทรัพย์สมบัติ มีเงินทองนะ ก็เลยทำให้คนรักเก่าคุณเนี่ยปวดหัวเพราะมือที่สามไปเริ่มต้นใหม่ก็ไม่ได้ ใครจะมาเอา นะคะ ไปเปิดใจคบคุยกับคนใหม่ คนใหม่ก็ยังรู้ว่า เฮ้ย ยังกลับไปหาภรรยาเก่าอยู่นะคะ ใครจะมาเอา เดี๋ยวเขาก็กลัวโดนฟ้องนะ แต่คนรักเก่าคุณคือแบบกำลังคิดอยู่นะคะกำลังคิดหาวิธีอยู่ว่าจะจัดการยังไงกับมือที่สามนะคะ จะจบยังไง มือที่สามสร้างความปั่นป่วนนะคะ ประมาณที่เหมือนกับว่า พูด หรือว่าทำให้คนรักเก่าคุณเนี่ยนึกถึงความหลังครั้งเก่า ครั้งที่เขานะคะ ที่มีความรู้สึกเหมือนมือที่สามเป็นกำลังใจให้คนรักเก่าคุณอะคือเวลาที่เจอปัญหาเวลาที่เจอความทุกข์ มือที่สามเป็นคนช่วยเหลือเป็นคนที่ให้กำลังใจคอย support ในช่วงเวลาที่แบบมีปัญหากับคนรักอะไรเงี้ยมีปัญหากับคุณนั่นแหละ คุณซึ่งอาจจะเป็นคนแรกก็ได้นะคะ ซึ่งมือที่สามก็จะพูดว่าตอนที่พี่เสียใจจากคนรักเก่ามีปัญหาเนี่ยหนูอุตส่าห์เป็นกำลังใจหนูอยู่เคียงข้างพี่ตลอดเวลาเลย จนพี่เนี่ยปีกกล้าขาแข็งได้ แล้วพี่จะมาทิ้งหนูได้ยังไง หนูทำผิดแค่ครั้งเดียวเอง หนูไม่ได้นอกใจพี่เลยนะ มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบ หนูวูบไปนิดเดียวเองนะไม่กี่น้ำเอง พี่เชื่อหนู หนูไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ หนูไม่ได้หมดเลย เนี่ยยังเต่งตึง <laughs> ยังปึงปังอยู่อารมณ์นี้นะคะ แล้วคนรักเก่าของคุณเชื่อไหม ไม่เชื่อ นะแม้มือที่สามจะพยายามพูด หรือว่าล้ำเลิกบุญคุณ หรือว่าพูดถึงเหตุการณ์ที่แบบมือที่สามเนี่ยคอยเป็นกำลังใจให้กับคนรักของคุณ แต่นะคนรักของคุณบอกว่าฉันไม่แล้วแหละ ฉันอยากจะไปเริ่มต้นใหม่ ฉันอยากจะหาคนรักที่ดี มองหาความสัมพันธ์ที่ดี คนที่รักฉัน คนที่ซื่อสัตย์กับฉัน คนที่เหมือนกับว่าไม่ใช่ว่าเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆนะทำมาเป็นประชดประชัน ไปคบกับสายเปย์นะ ไปหาสายเปย์ไปหาป๋านะ แล้วก็ทอดทิ้งฉัน แล้วจะกลับมาในช่วงเวลาที่ไปกันไม่รอดนะคะ คนรักของคุณบอกนะ ฉันไม่เอา เธอตัดสินใจไปจากฉันแล้ว ฉันไม่เอาเด็ดขาด ฉันจะไปของฉันแหละ นะคะ แม้คนใหม่เขาจะไม่ดีเท่าเธอ ฉันก็จะเอา ฉันคิดว่าคนใหม่ที่ไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังเสียใจ มันน่าจะดีกว่า คนรักเก่าของคุณตัดสินใจ move on <laughs> พายเรือหนีมือที่สาม นะ ไปมองหาความสัมพันธ์อื่น นะคะ แล้วจะเป็นยังไงต่อไป มือที่สามยอมไหม มาดูซิ อนาคต ปีใหม่นะคะ มือที่สามเขายอมไหมสัก5ใบ The Sun นะคะ เหมือนจะยอมเพราะ สิ่งที่คนรักเก่าของคุณตกลงที่จะให้มือที่สามเนี่ย มันอาจจะเป็นเงินเล็กๆน้อยๆให้มือที่สามไปตั้งเนื้อตั้งตัว นะคะ หรือว่ามีการที่แบบเหมือนจบความสัมพันธ์ แล้วก็ต่างคนต่างไปก็ได้ เพราะมันไม่ได้มีความรักนะคะ มือที่สามพอใจกับสิ่งที่ได้ อาจจะเป็นทรัพย์สมบัติเงินทอง อาจจะเป็นในเรื่องของคนรักเก่าของคุณเนี่ยไม่ได้อะไรละ นะ ไม่ได้เหมือนกับอยากจะผูกมัดกับมือที่สามแล้วมันต้องจบอะ แล้วต้องไปเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือว่ามือที่สามอาจจะไปเจอคนใหม่ที่คิดว่าดีกว่าคนรักเก่าของคุณก็ได้นะคะ ซึ่งสองคนเนี้ยมันมีความเดอะซันอะนะคะ มันมีคนดีๆ มันมี คนที่แบบทำให้คนสองคนเนี่ย มีแสงสว่างในชีวิต เป็นความรักที่ดี มือที่สามก็ไปเจอคนรักที่ดี คนรักเก่าของคุณก็ไปเจอคนรักที่ดีนะคะ นี่คือเรื่องราวสถานการณ์คร่าวๆในอนาคต ก็ยอมนะ เหมือนจะยอม แต่คือมือที่สามก็ขออะไรที่มันติดไม้ติดมือ <laughs> จากคนรักเก่าของคุณนะ ถ้ามีให้เขาเขาก็จะปล่อยอารมณ์นี้นะคะ ถ้ามีให้เขาเร็วเท่าไหร่เขาก็จะปล่อยเร็วเท่านั้นเลยนะคะ ฟังเพื่อสนุกสนุกขำๆ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ